เดินเห็ดออกพี่น้อง มันป่าเห็ดดิ เป็นเดินอยู่ ไม่ได้เป็นป่าแหม เป็นเดิน ปกติมันสีแปลนกว่านี้เด้ เอ่อ อันเพิ่นสิปล่อยแกะมากินหญ้าแม่นบ่ บัดนี้คือบ่หญ้าคือจัง ยาวๆสิเด้เพิ่นบ่ ได้ปล่อยแกะบ่แถวนี้ มันก็เลยเก็บเบิ่งยากอะนะหม้องนี้ เพราะว่าเห็ดมันสิดอกตุ้มๆเพิ่งพ่นขึ้นมาแหม โอ้ มาบ้านก็หอบไปตรงหันมื้อนี้มาอีกก็ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง ก็เหลือน้อยๆหลายอยู่ ดอกน้อยๆก็หลายอยู่ เนี่ยเดินนี่ทั้งนั้นเลยเห็ด เดินเห็ดนะคะ ตรงนี้คือเดินเห็ดค่ะ มันมาเป็นป่าเด้พี่น้อง มันเดินเห็ด แต่ยายพรลองยางไปทางนี้ดูโอ้ยแต่ว่า มันนั่นเป็นหญ้าไหม เป็นหญ้าไหมย่านเห็บไหม คันหญ้ายาวๆมันสิเห็บหลายเด้ เห็บมันมานำหญ้า คือสิบ่มีดอกคือนี่ อันนี้เด้เห็ดหยัง โอ้ อืม เห็ดผึ้งอันเห็ดผึ้งขาลายหลายอยู่เห็ดผึ้งขาลาย พุ่นน่ะ มันเฒ่าเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลายนะคะเนี่ย มันเฒ่าแล้วพี่น้อง เราต้องการแค่เห็ดผึ้ง หวานค่ะหม่องนี้มีบ่ หาหม่องเดินเดินพี่น้อง หม่องหกหกมันเดี๋ยวบ่เห็น แถวนี้มีไหมคะ แถวนี้มีไหมคะ โอ้มื้อนี้ครึ้มฝนตก ฝนตกลิ้น มีบ่เนาะแถวนี้ โอ้นี่ดิ น้องเห็นบ่นี่ โอ้ขาตีปานยังเอาโลดโอ้ยมันยังบ่แก่เลยนี่ขาตีมันท่าทางแท้ ยังไม่แก่เลยนั่นน่ะยังขาวๆอยู่ เอาคือเก่าว่านี่ขาตีเขาแล้ว มีอีกบ่ มันครึ้มพี่น้องบ่มีแดดเดี๋ยวบ่ค่อยเห็นเด้นี่มันครึ้มๆ ใบไม้กะ สี คือกันกับเห็ด นี่เห็ดหยัง ใบไม้ก็สีเดียวกันกับเห็ดนะคะ พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่น่ะแต่ว่า เห็ดผึ้งขาลาย มึงเนี่ย สองดอกนะ เห็ดผึ้งขาลาย เพราะมันเห็ดผึ้งนี่แซ่บกว่า โอ้ยหญ้าแหม หญ้ามันยาว นี่ก็ดอกหนึ่งแต่ว่ามันเฒ่า ยายพรบ่เอาดอก เลือกเด้เลือก เลือกนะคะ
มันเลือกได้เนาะ ดอกเฒ่าเราก็บ่เอาพี่น้อง เนี่ยมันสิออกตามเดินนี่เลยพี่น้อง มันบ่แม่นป่าเนาะหม้องนี้มันสิเป็นฟาร์มแกะเด้ข้างในพู้นเพิ่นสิเลี้ยงงัวเลี้ยงแกะ ปกติเราสิปล่อยงัวมากินหญ้า อันนี้เขาเจ้าบ่เห็นปล่อยแหม มันก็เลยหญ้ารกๆอยู่ มันก็เลยเหลียวเห็นยาก นี่จ้ะ ย่างไปทางพู้น เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งหม้องพู้น
โอ้ย
เมื่อก่อนน่ะมันออกหลายหลาย แต่ยายพรเก็บไปแล้วก็มาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง
อยู่ในวันไม่แน่ใจ
มันสิขึ้นใหม่บ่ เดินเห็ดข้อยพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ ปกติยายพรสิย่างมาทำงานก็ย่างมาทางนี้เนาะตะกี้เนาะ มันก็สิเห็น จะรู้ว่าเห็ดออก ป่านนี้บ่ได้พักแถวนี้แล้วก็เลย ลาพักเที่ยง พักเบรกก็เลยมาเบิ่ง ไปแล้วพอแล้วล่ะส่ำนี้ ดอกน้อยๆเอาไว้ให้ มันขึ้นใหม่พี่น้อง นี่ ได้หลายเติบอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ ย่างกลับบ้านละพี่น้อง
ได้พอดีแกงหนึ่งพี่น้อง พาย่างไปเบิ่งเดินเห็ดซื่อๆนี่ล่ะ ป่าแบบโล่งๆนะคะบ่แม่นป่าหนาๆพี่น้อง
น้อย
มันเป็นเดินเป็นฟาร์มเนาะ
ใหญ่อยู่
มันก็เลยเก็บง่าย ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ